ท่าที่ฝ่ายหญิงทำอยู่ขณะนี้คือท่าปัดกวาดทำความสะอาดเตาเผา ก่อนที่จะเริ่มทำการตีเหล็ก ผู้หญิงจะต้องเป็นคนปัดกวาดทำความสะอาดเตาเผา ซึ่งเป็นงานที่เบาและเหมาะสมกับผู้หญิงนั่นเองค่ะ และท่าที่ฝ่ายชายทำอยู่ขณะนี้คือท่าสูบลม หลังจากที่ฝ่ายหญิงปัดกวาดทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฝ่ายชายจะเป็นคนก่อไฟและทำการสูบลม เพื่อให้เตาไฟร้อนพร้อมที่จะเผาเหล็กให้ร้อน ส่วนท่านี้คือท่าตีดวง หลังจากที่เผาเหล็กให้ร้อนแล้ว จะต้องมีการยืดเหล็กออก หรือเรียกว่าการตีดวง ฝ่ายชายจะเป็นคนตี ส่วนฝ่ายหญิงจะมาสูบลมแทน ท่าที่ฝ่ายหญิงทำอยู่คือท่าเจียเหล็ก หลังจากตีเหล็กได้ขนาดตามที่ต้องการแล้วก็จะนำมาเจีย เพื่อให้สันมีดมีความคมมากยิ่งขึ้น ส่วนท่านี้คือท่าชุบแข็ง หลังจากเจียเสร็จแล้ว ฝ่ายชายและฝ่ายหญิงก็จะช่วยกันชุบแข็ง เพื่อให้มีดมีความคมแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ส่วนท่านี้คือท่าขัดเงา หลังจากชุบแข็งเสร็จแล้วจะต้องนำมาขัดเงาอีกครั้ง เพื่อให้มีดมีความสวยงามและคมแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ และก่อนกลับบ้านชายและหญิงก็จะมาฟ้อนเกี้ยวพาราสีกันเพื่อผ่อนคลายความตึงเครียดหลังจากตีเหล็กเสร็จนั่นเองค่ะ
ครับจบลงไปแล้วได้ก็คือการ